บทเรียนจากผีเสื้อ นะครับมีเรื่องที่เราเคยเห็นที่แชร์กันอยู่ใน อินเทอร์เน็ตค่อนข้างเยอะนะครับลุงตี่อยากกลับมาเล่าให้ฟังอีกครั้งหนึ่ง ชายคนหนึ่งเนี่ยพบรังไหมของผีเสื้อ เขามองรังไหมนั้นทุกวันนะครับจนกระทั่งวันหนึ่งรังไหมนั้นก็เผยรอยแตกให้เห็นเขานั่งมองดูผีเสื้อเป็นเวลาหลายชั่วโมงเลยกว่าตัวผีเสื้อจะพยายามฝืนตัวเองออกลอดผ่านรูเล็กๆนั้นออกมา แล้วทุกอย่างกลับหยุดชะงัก แล้วดูเหมือนว่าผีเสื้อนั้นจะติดคาอยู่ตรงรูนั้นระดับหนึ่งนะครับเขาจึงตัดสินใจที่จะช่วยผีเสื้อเขาหยิบกรรไกรมาและตัดไหมบางส่วนออกจากนั้นผีเสื้อก็ค่อยๆหลุดออกมาอย่างง่ายดายชายคนนั้นไม่ได้คิดอะไรมากหรอกครับ เขาเฝ้ารอปีกผีเสื้อขยายออกแต่มันกลับไม่ได้เป็นอย่างที่คิดกลายเป็นว่าผีเสื้อตัวนั้นต้องใช้เวลาที่เหลือทั้งชีวิตในการคลานไปมาต่อหน้าเขา ถึงแม้ว่ามนุษย์จะมีจิตอบอ้อมอารีแต่เขายังไม่เข้าใจกฎของธรรมชาติของการลอกเยื่อ ของตัวดักแด้ในผีเสื้อการที่บีบตัวผ่านรูเล็กๆคือการรีดให้เมือกออกจากร่างกายของผีเสื้อออกจากปีกของผีเสื้อทำให้ปีกสามารถขยายและบินออกไปได้นะครับแต่การทำแบบนั้น มันทำให้ผีเสื้อไม่มีโอกาส อีกต่อไป ข้อคิดมันก็คืออุปสรรคของชีวิตเนี่ยมีไว้เพื่อพัฒนาความแข็งแกร่งของตัวเรา หากไม่มีอุปสรรคเราจะไม่สามารถเติบโตอย่างแข็งแรงได้ ดังนั้นนี่เป็นสิ่งที่สำคัญที่เราต้องรับมือกับความท้าทายของตัวเองนะครับ เราอย่ารอให้ผู้อื่นมาช่วยจนเราทำอะไรไม่เป็นจงสู้อย่างผู้กล้า แล้วอย่าได้กลัวต่ออุปสรรคแล้วเราจะเป็นผู้ชนะวันหนึ่งเราจะยืนขึ้นมาได้และเราจะติดปีกโบยบินไปบนท้องฟ้าได้อย่างสง่างามเหมือนคนที่ประสบความสำเร็จนั้นก็ไม่ใช่เรื่องยากมากมายที่จะเกินความสามารถของใครก็ได้ในที่นี้นะครับลุงตี่เชื่อเสมอว่าทุกคนจะสามารถประสบความสำเร็จได้ครับ เรียนรู้กับคนที่ประสบความสำเร็จต้องถามคนที่ประสบความสำเร็จกับลุงตี่ CEO ครับ